อ่ะ Canonical ensemble นะครับ ก็ เงื่อนไขของ canonical ensemble ก็คือนะครับเรามาพิจารณาที่ระบบปิดบ้างนะครับ นะครับ ระบบปิดกับระบบ isolate ต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะ เพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นระบบ isolate ใช่ไหมครับ ก็คือทั้ง ทั้ง mass ก็ transfer เข้าออกไม่ได้นะครับไม่สามารถแลกเปลี่ยนมวลได้นะครับ แล้วก็ทั้ง heat หรือการแลกเปลี่ยนความร้อนพลังงานก็ทำไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบปิดเนี่ยนะครับถ้าเป็นแค่ระบบปิดนะครับมันแค่ไม่มีการแลกเปลี่ยน mass อย่างเดียว นะครับแต่ว่า อ่ามันระบบนี้นะครับมันยังคงสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความร้อนกับ surrounding ได้นะครับ มีการแลกผมก็จะบอกว่าอ่ามีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับ surrounding นะครับเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับไอตัว surrounding เนี่ยนะครับเราจะขอเรียกมันว่าเป็น heat bath แล้วกัน อ่างความร้อนนะครับ โอเคนะครับดังนั้นหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ของ isolate ใช่ไหมครับหน้าตาของระบบเป็นอย่างนี้เลย ก็คือข้างในมีแต่ระบบข้างนอกเป็นยังไงคือแบบไม่ไม่สนเลยจริงๆนะครับ แล้วเราจะเรียกกล่องนี้ว่าเป็นระบบนะครับ แต่ถ้าสำหรับระบบปิดนะครับ เราเราจะมองภาพเป็นอย่างนี้นะครับ คือ อ่าเราจะมองอ่าผมจะลองกำหนด system ว่าหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็น system นะครับแล้วแล้วข้างในจะมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้มีแก๊สอยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าไม่มีไม่มี mass transfer กับสิ่งแวดล้อมนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับให้ ถ้าเกิดนึกถึงนึกถึงระบบเนี่ยเรานึกถึงระบบอะไรดีนะครับ อ่าเราอาจจะเราอาจจะนึกถึง ระบบเช่นโมเลกุลที่เสถียรแล้วนะครับ โมเลกุลหรืออะตอมที่เสถียรแล้วจะไม่มีการปลดปล่อยอิเล็กตรอนออกมาถูกไหม นะครับ ก็นึกถึงอารมณ์แก๊สเฉื่อยนะครับแก๊สเฉื่อยเกิดปฏิกิริยายากมากนะครับ แต่ถามว่าเราเราเอาพลังงานไปกระตุ้นแก๊สเฉื่อยให้ไปอยู่ใน excited state ได้ไหมได้ นะครับดังนั้นเนี่ยมันยังคงสามารถรับความร้อนจากภายนอกรับพลังงานจากภายนอกได้อยู่ แต่ว่าอิเล็กตรอนไม่หลุดหรือหรือถ้าหลุดเนี่ยหลุดหลุดยากมากนะครับเราก็เลยจะมองพวกโมเลกุลหรืออะตอมที่เสถียรว่าเป็นระบบปิด โอเคไหม แล้วก็อาจจะมีอื่นๆอีกนะครับที่เป็นระบบทำนองนี้นะครับ สมมุติอ่าถ้าเกิดนึกถึงนึกถึงตัวเรานะครับ นึกถึงตัวคนเลยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วคนเป็นระบบเปิดนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่านึกถ้าเกิดว่าเราเรา take into account ทุกอย่างเพราะว่า เราหายใจตลอดเวลาใช่ไหมครับ เกิด mass transfer ระหว่างเรากับบรรยากาศตลอดเวลา ถ้าเรา define ถ้าเกิดว่าเราเรา define ระบบคือตัวเราแล้วก็เราคิดว่าอ่า ลมหายใจของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งของระบบด้วย นะครับแต่ถ้าสมมติว่านะครับเราเราตัดเรื่องนี้ออกไปนะครับเราไม่ได้เอาลมหายใจมาเป็นส่วนหนึ่งในระบบของร่างกายเราเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะพอ บอกเนียนๆว่าเราเป็นระบบปิดอะไรเงี้ยนะครับ ยกเว้นว่ามีคนแทงแล้วเลือดไหล เราก็จะกลายเป็นระบบเปิดโอเคไหม นะครับประมาณประมาณนั้นนะครับอลองยกตัวอย่างง่ายๆดู อันนี้เรื่องของระบบปิดแต่ถามว่านะครับ มีคนมากระตุ้นให้เราหัวร้อนได้ไหมได้ตลอดเวลา ก็รับพลังงานได้นะครับหรือหรือเราก็ยังคงรู้สึกถึงอุณหภูมินะครับ เราสามารถรู้สึกร้อนรู้สึกหนาวได้นะครับ แต่พอนึกแต่พอเอาเอาเรื่องของลมหายใจมาคิดเราไม่ใช่ระบบปิดแล้ว ประมาณนั้น โอเคนะครับก็ ในรูปกลับมาที่รูปนี้นะครับผมก็จะเรียกตัวนี้ว่าเป็น system นะครับ แล้วก็ผมจะเรียก surrounding ข้างนอกว่าเป็น bath นะครับ คราวนี้ครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ system มีการแลกเปลี่ยน heat กับ bath ได้นะครับมีการแลกเปลี่ยนพลังงานกับ heat bath ได้ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านะครับ ผมเอาตัว system นะครับมาบวกกับ bath นะครับ แล้วผมนิยามแล้วผมนิยามว่า แล้วผมนิยามตัวนี้นะครับว่ามันเป็น system อีกอันหนึ่งที่ประกอบด้วย system ของเราบวกกับ heat bath นะครับอีตัวนี้แหละนะครับมันจะกลายเป็น isolate system โอเคไหม อืมนะครับ แล้วพอเป็นพอเป็น isolate system นะครับ มันก็จะเป็นไปตามอ่า micro canonical ensemble นะครับ นั่นหมายความว่านะครับถ้ามันเป็นไปตาม microcanonical ensemble เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือนะครับ <coughs> จำนวน microstate ใน heat bath เนี่ยนะครับ อ่าโทษทีนะครับไม่ใช่จำนวนนะครับคือเป็นเป็น microstate ใน heat bath เนี่ยนะครับ ก็จะมีความน่าจะเป็นเท่ากันหมดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลอง follow ตาม logic นี้ดูเรื่อยๆนะครับ นะครับพอ microstate ใน heat bath มีความน่าจะเป็นเท่ากันหมดนะครับ อ่ะสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ก็จะแปรผันตรงกับ จำนวน microstate โอเคไหม ถ้าถ้าเกิดหนึ่ง microstate microstate อันหนึ่งนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอันที่สี่ความน่าจะเป็นเท่ากันหมดนะครับ ดังนั้น ความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นก็จะแปรผันตรงกับจำนวน microstate มีมากขึ้นตามจำนวน microstate ที่เป็นไปได้นะครับ ก็จะกลายเป็น probability นะครับ P แปรผันตรงกับ omega นะครับ โอเค ทีนี้ไงต่อนะครับอืม อ่ะคราวนี้นะครับเราก็จะ <coughs> เราก็จะลองหยิบเอานิยามของ entropy มาคิดนะครับ ผมก็จะผมก็จะจับเอานิยามของ entropy เมื่อกี้มานะครับ อ่ะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ผมอยากจะหา ตัว ผมอยากจะเขียนตัว จำนวน microstate นะครับ ในรูปของ entropy นะครับ อ่ามันก็จะกลายเป็นแบบนี้คือผมก็ take exponential ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็แล้วก็จับคือจับ k ไปหาร s ก่อนแล้วก็ take exponential ทั้งสองข้างนะครับ ก็ออกมาเป็นตัวนี้ เห็นไหม นะครับ ดังนั้นเนี่ยจากจากด้านบนนะครับ เรามี p แปรผันตรงอยู่กับโอเมก้านะครับพอ p แปรผันตรงกับโอเมก้านะครับ ผมพิจารณาสองสถานการณ์คือหนึ่งกับสองนะครับ เอา พี สอง หาร พี หนึ่ง นะครับ คือตรงนี้อาจจะพูดถึงแบบอารมณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ เอาความเอาความน่าจะเป็นของ state สองมาเจอความน่าจะเป็นของ state หนึ่งนะครับ มันก็เท่ากับโอเมก้าสองหารโอเมก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาไอ เอาตัวโอเมก้ามาเขียนในรูปของโทษนะครับเอาโอเมก้ามาเขียนในรูปของ อ่าจำนวน <coughs> มาเขียนในรูปของ entropy นะครับ มันก็จะได้เป็น exponential ของ เอส สอง ลบ เอส หนึ่ง ส่วนด้วย k นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะลองมาพิจารณานิยามของ entropy นะครับ นะครับ ที่ V กับ T คงที่นะครับ จริงๆแล้วเป็นที่ N V แล้วก็ T คงที่นะครับ นี่เงื่อนไขเราอีกอันหนึ่งนะครับคือ เอ็น วี ที นะครับ entropy change at เอ็น วี ที คงที่นะครับ ซึ่งเราก็จะมีว่านะครับไอการเปลี่ยนแปลง entropy มันก็จะกลายเป็น delta Q ส่วน T ไปเลย นะครับ แล้วแล้วก็จากการแล้วก็จากการที่อ่า เราเอากฎข้อที่หนึ่งมาคิดนะครับกฎข้อที่หนึ่งคือ delta Q เท่ากับ delta U บวก W ใช่ไหมครับถ้าปริมาตรคงที่ก็หมายความว่านะครับไอ้ระบบตรงนี้ไม่มีงานนะครับ ไม่ได้มีงานจากการขยายตัวนะครับ ก็จะเป็น delta S เท่ากับ delta U ส่วน T นะครับ ไอ้ delta U ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในของ heat bath นะครับ ทีนี้ถามว่านะครับถ้า heat bath มันจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับ คำตอบก็คือนะครับถ้า heat bath นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในนะครับพลังงานที่ว่านะครับมันก็จะถูก transfer มาสู่ระบบ โอ้โหชีวิต นะครับพอถูก transfer มายังระบบนะครับก็ก็จะทำให้นะครับระบบมีพลังงานเปลี่ยนแปลงเป็น delta E นะครับ นะครับ ดังนั้นมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นสมการนี้ ก็เลยกลายเป็นอ่า delta U นะครับ เท่ากับลบ delta E นะครับเพราะว่าที่เครื่องหมายมันตรงข้ามกันเพราะว่ามันถูกถ่ายทอดไป ฝั่งหนึ่งเพิ่มฝั่งหนึ่งก็ต้องลดอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่านะครับ entropy ที่เปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะอยู่ในรูปของลบ delta E นะครับแล้วก็ส่วน T นะครับ แล้วเราก็แทนค่านะครับ ลงไปในลงไปในไอ้สมการตัว probability ของเราด้านบนนะครับ ก็จะได้ว่า พี สอง ส่วน พี หนึ่ง นะครับ เท่ากับ exponential นะครับเมื่อตอนแรกเรามี exponential ของ delta S ส่วน K ใช่ไหมครับ แทนค่า delta S ลงมานะครับมันก็จะกลายเป็น exponential ของ ลบ delta E ส่วน เค ที นะครับ หรือเราเราแจกแจงเราแจกแจงให้ไอ้ delta E มันคือ E สองลบ E หนึ่ง นะครับเราก็จะเขียนความน่าจะเป็น พี สอง ส่วน พี หนึ่ง ใหม่นะครับ กลายเป็น exponential ของลบ E สอง ส่วน เค ที หารด้วย exponential นะครับ ของ ลบ E หนึ่ง ส่วน เค ที อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นว่านะครับ ความน่าจะเป็น นะครับ ที่ระบบจะมีพลังงาน E นะครับ นะครับ มีค่าแปรผันตรงกับ exponential ของลบ e ส่วน kt นะครับ แล้วตัวนี้นะครับเราเรียกว่า Maxwell Boltzmann distribution นะครับ นี่แหละนะครับ ใช้ตลอดชีวิต นะวันนี้วันนี้ได้พิสูจน์แล้วนะครับ